สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ผมแอดมินจักรนะครับ จากช่อง Blockchain Unicorn นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการสมัครสมาชิกนะครับ ใช้งานแอป Eagle Network นะครับ เพื่อขุดเหรียญคริปโต เหรียญ Eagle นะครับ ฟรีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับ ให้เข้าที่ Google Play Store นะครับ แล้วค้นหาคำว่า Eagle Network นะครับ แอปก็จะขึ้นมานะครับ ตามรูปนะครับ ให้เรากดที่ Install เพื่อติดตั้งโปรแกรมนะครับ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ Open เพื่อเข้าสู่แอปนะครับ แอปก็จะเปิดนะครับ สักครู่ จะเข้ามาในแอปนะครับ ให้เราลงทะเบียนเข้าใช้งานนะครับ โดยการกดที่ Login with Facebook นะครับ ให้เข้าใช้งานด้วยการใช้ Facebook นะครับ ระบบก็จะให้เลือกนะครับ เราก็กดที่ Continue as นะครับ Facebook ที่เราใช้งานนั่นเองนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Create Account นะครับ จะมีชื่อนามสกุลนะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนของ name นะครับ เว้นวรรคแล้วก็ใส่นามสกุลภาษาอังกฤษลงไปนะครับ ส่วน Username นะครับ ก็ให้เราตั้งค่าชื่อผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งจะเป็น Referral code ต่อไปนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ Referral code ก็ใส่นะครับ tcommand นะครับ เป็น Referral code ของ Referral code ของผมนะครับ ก็ใส่พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับว่า tcommand นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครบทุกช่องให้กดที่ Confirm นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเข้ามาในแอปนะครับ จะมีรูปนะครับ อินทรี นะครับหรือ Eagle นะครับ แล้วก็ข้อความว่า tap this button นะครับ to start นะครับ ยี่สิบสี่ twenty-four hour mining นะครับ ก็คือให้กดที่รูป อินทรี นะครับ ระบบก็จะทำการ mining หรือขุดนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็กดที่รูป อินทรี นะครับ พอกดเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นว่า mining will stop after นะครับ แล้วก็มีเวลานับถอยหลังนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบขุดก็จะขุดไปนะครับ หนึ่งวันแล้วก็ให้เราครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็เข้ามากดที่รูป Eagle อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันละครั้ง เพื่อให้ระบบทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนการสมัครก็จะมีเท่านี้นะครับ ท่านใดที่สงสัยนะครับ ก็เข้า กลุ่ม ไลน์ นะครับ เพื่อโพสต์คำถามได้หรือว่าโพสต์คำถามไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจแอปเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตฟรีต่างๆนะครับ ก็เข้ามากดติดตามนะครับ ช่อง Blockchain Unicorn ได้ก็จะมีแอปอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ท่านใดชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Blockchain Unicorn ด้วยนะครับ เพื่อรับข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลแอป Eagle Network หรือแอปอื่นๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้การสมัครสมาชิกก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ